สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยกะมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับมื้อนี้มาไกลครับผมพี่น้องครับ มาป่าใหญ่ครับผมมื้อนี้มากับเอื้อยคือเก่าครับพี่สี กลับมาครับผม มื้อนี้สีโศกสีมันบ่เดี๋ยวจังได๋ไปติดตามกันเด้อครับผมพี่น้องครับ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> อย่าแต่บ่ได้พุ่นพี่น้องลงเลย ไหวคัก
<laughs> ยันบ่ได้หัก ยันบ่ได้หัก
อ่าพี่สีข้างทางข้างทาง ข้อยก็ย่านเจ้าหักก่อนข้อยก็ย่านข้อยบ่ได้หัก ข้างทางมีนะครับ
แพงๆนี่แหละ
หากินข้างทาง
ลาขอเนี่ยแหละ
หืม โอ้โหอวบครับ บักอวบเอ้ยครับ โอ้เขาจะหักแล้วครับ หน่องามงาม เราก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ แล้วก็เลย เราจะกดถ่ายให้พี่น้องดูกัน <laughs> ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆย่างไปน้ำส่งน้ำปองสิแล้วครับผม ไปเรื่อยๆ กว่าจะเห็นหน่อไม้ ปาดนอนนี่ ปาดนอนนี่พี่น้อง เอ้ย น่า หน่อนี้ก็งาม อันนี้เห็ดอะไร ฟ้าก็จะมาไต่เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกออกดิ เห็นแต่อัน แต่ตีนเพิ่นครับ นี่ จะมาไต่เห็ดครับโอ้นี่ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งซาด เจ้าบ่เอาครับ ยันมีดอกเดียวครับก็เลยบ่เอาใจ ใส่พี่น้องมาไต่เห็ดครับ ไต่เห็ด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  เออหน่อไม้ หน่อไม้แม่พี่น้องหน่อไม้ เรียบงาม ครับผม อืม อีกหนึ่งขนอครับ หนึ่งขนอสวยๆ ครับ โอ้ย มีห่างๆโอ้พี่ กำลังจะว่า มันมีห่างห่าง เออก็จะออกไปใหม่ๆเลยพี่น้องเลย น่ะ สองหน่อ ไปไหม เห็นนอนนี่โอ้ยออกมาไปใหม่ๆอีหลีพี่น้องเลย เดือดใจเด้ โอ้ย จะไปเห็นนอนนี่ เป็นของบ่าวบอย เจ้าเอาบ่หมดดอก เจ้าจงมาให้อยู่ เออพี่น้องเห็นแล้วโงก ปานเพ้อเวอ สองดอก เห็นแล้วโงกบาน เป็นน้องเป็นหักน้องใหม่ครับ เป็นหักน้องใหม่ หักน้องใหม่อยู่ข้างหน้าบ่าวบอยเลย โอ้เป็นคนมาทางก่อนพี่น้องเป็นหักตอนหนาอยู่ตอนหนาเลย ว่าอยู่ให้หักให้ไม่ พี่น้องเพิ่นมา ใน อยู่ในป่าน้ำกันเลยพี่น้อง อืม อู้อวบเลยครับ อวบเลยพี่น้องนะ ฮาด ดอกพวกนี้ เห็ดละงอก โอ้พี่น้องคนนะ ใหญ่ๆเลยครับ เสียงรถคนมาหาเราใหม่ครับ เสียงรถเขามาหาเราใหม่โจด เฮ้ยก่อน ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ ถึกไม่มีไว้ หัวบักอ้วนเลย ยางแยกออกจากกระจอกมากก็บ่เห็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง โอ้อีหลีเขาเจ้าหักไปแล้วครับ เขาเจ้าสิมาเส้นนี้นะครับผม ตำหน้าตำหลังกับพี่น้องเลย ใหญ่ใหญ่อบโอบ อุ้ยน้อง ลำบักง่ายบักง่าย หักยากอะไรจนข้อมือสิเข็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> แกนไหล หน่อพอดีใส่ถุง งามงาม อวบอวบอ่อนๆครับผม หมุนไปหมุนมานี่ปลานี่หลงได้เด้อครับผมพี่น้อง มีแต่ปลาเป็นปลา หน่อไม้โจดโดยเฉพาะเลยครับ ปลาหน่อไม้โจดโดยเฉพาะเลย มันก็หน่อใหญ่ทีเดียว โอ้ยเป็นลำ เป็นลำแล้ว ฝนตกเลยครับผมช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนกำลังตกเลย มีไหมมีไหม สองหน่อสวยๆครับ เออที่ละหกเถาลมเป็นงางเป็นเงงอยู่พี่น้องปูนขาวๆลักออกกระหึ่มพอดี พี่น้อง โงก เถ่าที่มืด เถ่าก็บ่เถ่าซื่อๆเนาะ เถ่าเถ่า เถ่าคักเถ่านี้ <laughs> เถ่าคักเถ่านี้ โอ้คักเขาคัก จนที่เป็นเสื้อรอบท้องแล้วพี่น้อง ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบหน่อย น้องกับไล่ทำท้ายเลย สามหน่อ สามหน่ออยู่ไหนสองหน่อ อันนี้หน่อพันอันนี้กระเด้งครับ กระเด้งกระเด้งกระเด้ง นะ สะอหย่างบ่เคยเห็นจากเทื่อ มาหอดหมองใดเนาะพี่น้องเอ้ย หมองใดแล้วเนาะบัดทีนี้ เคยบ่พอจังสี่จักเทื่อ หน่อไม้หน่อไม้ นี่ก็จะออกไปเอ้ย มีไม้เลยนี่ ขาวๆมีไม้เลย จะเอาไปหมด พี่น้องเพิ่นเฝ้าครับยันบ้าบอยไล่ดากมันก็เลยเฝ้า เอาบ่หมดปานใด จงไว้ให้อยู่น้ำกลนว่าซะ ปอกออกแล้วอ่อนอ่อนนี่พี่น้อง เนื้อก็งามอ่อนไว้สวยเลยเวลาปอกเสร็จ จะปลายมีแต่ปลาย โอ้อวบอวบอวบ โอ้พี่น้องเลย เนาะเบิ้ง ห้อยกระเจ้าหักแบบหลายด้วยครับ โอ้ย เต็มกระลำมือเลย เต็มกระละกำมือเลยครับ เดี๋ยวอ่อนๆเลยครับผม โอ้ยปวกเลย โอ้ย โอ้พี่น้อง ก็เอาแล้ว เอานี่ โอ้ตาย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  โอ้ยกระจกหักไปแบบคักเลยพี่น้องเลย โอ้นี่ก็สูงคัก โอ้ยหักไปแล้ว ก็ดักให้กระเจ้าหักไป กองอีหลีพี่น้องเลย กองอีหลีอยู่ อืมหักไปเร็วหักไปเร็ว มีคนหักหลายเว้ยพี่น้อง บ่มีเลยครับ บ่มีเลยบ่มีเลย โอ้ ก็เข้ามาก็ได้หนึ่งกะละละลำอยู่นะครับ ตายตาย กันยังกินข้าวมากก่อนนี่เว้ย หาฝุ่งมาจากพี่น้องเลย กลุ่มข้ากลุ่มเนี่ยปาน มันมืด โอ้ยหน่อยไป โอ้ ตายตายตาย หมุนสนิทกับเมยพี่น้องเอ้ย มีบ่มีบ่ ส่งเข้าไปข้างใน ไม้หนึ่ง เบิ่งเนี่ยอันเห็ดละโงกดอกนึง
โอ้ยคือบ่เกิดหมู่ใหญ่ๆ
อัน
เอาไปหยังเหรอ
เท่าที่เมิดพี่สิ
บ่เอาเหลือดิ
บักบักหลายหมู่นึงเด้
โอ
วันนี้ห้อยเขาเจ้าไต่เราเขาเจ้าเอาเอาเอาอันนี้มันไว้น่ะเอาแต่ดอกมันไปแล้วเอาไอ้นี่ไว้น่ะ
้ อ๋อเขาเขาหักอ๋ออ๋อ
อืม ก็บักหลายนึงบักหลายดอกนึงเขาเจ้าสงสัยเขาเจ้าไต่เอามั้ง
อืม อืมเอาไปหยังหยิบ
ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานของเสาร์มื้อนี้ครับผม หลังจากได้ซุ่มได้เย็นครับ ฝนตกลงมาใส่ ครับผมพี่น้องเบิ่งเลยครับ เอ้ยหน่อไม้หน่อแดงจึงคืงอยู่พี่น้องพุ่นน่ะนี่ยามบ่าวบอยครับอันนี้ของพี่สีกันยัดยามเฮ็ดอะยะอยู่พี่น้องวันนี้เอ้ยปอกลงไปพี่น้อง เบิ่งเล็บจนหักหมดพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งเล็บนี่ บ่ได้ว่าเอาได้ครับมันกินเล็บ <coughs> นี่อันนี้ก็กำลังกินเข้าไปอีกแล้วครับนี่ นี่กำลังกินเข้าไปปวดปวดครับผม อันนี้อ่างนี่พี่น้องอ่าง อ่าง
เดี๋ยวไปตัดกะกะ
โมเมนกระจงไว้แกขี้ดังได้ไหมเห็นว่าก็ได้
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ก็ผมคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกับขอไว้สมีสก่อนครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยดินดินที่อีสานพี่เฮาดินที่อีสานพี่สีเด้อครับผมพี่นี่มื้อนี้กะโศกหมานไปสุขคนอยู่ครับผมมื้อนี้คันบ่อยากไปธุระว่าสิหากันอีกอยู่ครับกับเอื้อยแต่ว่าสิไปธุระครับผมเอื้อยเราอยากธุระว่าซะก็เลยสิญาติปอกน้องใหม่บ่แล้วว่าซั่นครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอไว้สำนีสก่อนข้าวไว้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับอยู่โดนบ่ได้พี่น้องมันอยู่ไกลทางยันรถเสียครับ พยาบาลเพิ่นแฮงว่ารถบ้านน้องสร้าง ใหญ่เสียสองคันแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่บ้านหนองสร้างใหญ่เนาะเฮาอยู่บ้านหนองสร้างน้อยเนาะ
โอ้ยเนาะเขาบ่ได้ติดป้ายว่าบ้านนั่นบ้านนี้ดอกเขาเอา
อ่าเพิ่นว่ารถบ้านหนองสร้างใหญ่เนาะ
เออ
อันนี้เฮาอยู่บ้านหนองสร้างน้อย